สวัสดีครับ ทักทายยามเช้าครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ อากาศเย็น คนไม่ค่อยออกจากบ้าน <laughs> เงาเงา เงียบเงียบ นี่ประมาณ 10 โมงเช้า ก็อยู่ที่ ตลาดโนนสูงครับ ไปดู ครับ ผมอยู่แม่พิมพ์ทองนะครับ ตลาดแม่พิมพ์ทอง DIY นะครับ วันนี้ก็ เช้าๆคนอาจจะมากแต่ผมไม่ได้ออกมาครับตอนนี้ 10 โมงก็รู้สึก ตลาดวายเงาๆ <laughs> อำเภอโนนสูงวันเอง ครับเป็นอาทิตย์ด้วยเขาก็หน่วยงานราชการก็ปิด แต่เล็กน้อย <laughs> สีธนีมาเรียนนะครับวันนี้ มาอาจจะขาดหลาย นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับเช้าๆวันนี้อากาศ ลมยังเย็นอยู่นะครับ ดูใหม่ๆ ผมนั่งในร่มเนี่ยเย็นอยู่แต่ถ้าออกแดดก็ กึ่งร้อนกึ่งร้อนกึ่งอุ่นอะไรเงี้ยกึ่งนะครับ เช้านี้มาทักทาย อำเภอโนนสูงโคราชมันเองครับ แดดออกลมเย็นใบไม้ไหว ครับเย็นแบบ เย็น เข้าร่มก็เชิงหนาว เข้าร่มก็เชิงหนาว ออกแดดก็เชิงร้อนอะไรเงี้ย ครับอำเภอโนนสูงโคราชเองครับ สายๆครับ วันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม 2568 ครับ 10 โมงเช้าครับ สวัสดีครับโชคดีมีตังใจครับครับ